ตาเข้าไปก่อนตาเข้า
ตาออกคลิปมึงว่าตาบอกว่าวันนี้กูไม่ได้คลิปเลย ผมมาคลิปแรกในวันนี้ครับของวันนี้
โอ้น้ำเนี่ยสัตว์
นี่ครับมาแล้วครับคืนนี้นะครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าป้าแตนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอ้ไม่ได้คืนนี้นอนวัดอีก โอ้
คึกใช่ไหม
คึกคึกคึก
เฮ้ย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 นอนที่ไหนนี่นอนที่ไหนนี่
นอนโรงแรมโรงแรมวัดไม่นอนครับ
ไม่ได้ไปนอนวัดเหรอคะ
มานอนวัดเนาะ
นอนโรงแรมครับนอนโรงแรม
อ๋อ
ต้องโดบหน่อยโดบหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
แมวมากินหน่อย
แล้วเป็นไงเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยเหรอปะลงของเปรี้ยว
ก็ผ้าหอมผ้าหอม
บ้านให้เผาให้มาให้กล้วย
ไปรู้สึกอยากให้
ไม่ยังไปก่อน
เอากล้วยดิบให้พวกเราบอก
เอาแม่
เปรี้ยว
นั่นแต่สัตว์ที่เราไม่เราให้
ผ้าข้อ
โอ้ย
กินแต่แมวละ
เออแต่แมว ให้อีกเลยนะครับให้ผมหมดไหมตอนนี้ต้องถามก่อนให้หมดไหม
โอ้ยน้ำข้าวหวานหวานเด้อ
น้ำมะพร้าวหวานอีหลี
เขาเรียกว่า
มาเปรี้ยววันนี้ไม่แบ่งใครหรอกวะ
เฮ้ยฉันจะกินเดี๋ยวแม่
เอา
เมื่อกี้กินอึกเดียวลูกจิมี่ถ้าถ่ายกินต่ออยู่บัดเบิด
ยังจะกินต่ออีก
กินหน่วยไหมแม่
เออ ไม่ป้าไม่ผม ผมก็ซัดหมดเลย เพื่อนบอกว่า รักกันกินขันเดียวกันคมเหมือนคอเลย
ถามจริงๆขันนี้ใส่น้ำให้ขนุนกับมะขามกินหรือเปล่า
คมเหมือนตาชา เอาออกมาจากห้องน้ำ
ยังไงไม่รู้
มาจากห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ผมว่า ลองน้ำตัวเนี้ยล้างฝน
ไม่เป็นไรกินหมดแล้ว
ดูสี
กินจนเกลี้ยง
ดูสี
กินหลายคนแล้วกินจนเกลี้ยงไม่ได้
น้ำห้องน้ำไม่ได้มาห้องน้ำ
อาเปียไว้
นัวแล้วสเนาะ
เดี๋ยวว่ายังนัว เอาใช้มันน้ำ
กับขาม
ไปกินละบ่
กินน้ำในขันนี้ทุกคน
ไปป้ารถป้าเสร็จแล้ว
นะ
รถป้าเสร็จแล้ว
แล้วเหรอ
ไปต้นรถ
ดูรถ
นี่ครับน้องลำโทษนะครับ
ตากผ้าหมดแล้วเหรอ
แล้วรอแล้วครับรอแล้วครับ
นี่น้องอะไรน้องลำโชค
เอาผมกินมาหนึ่งไม่กินอีก
เราต้องไปดูว่ามีเครื่องซักผ้าจริงไหม
เอานี่เอานี่เอาไปเลยเอาไปนี่ต้นมะพร้าวหอม
ดูพี่เน่ง ของพี่เน่ง
เปลี่ยนกันไหมเปลี่ยนกันไหม
ของพี่เน่งเบาะสีครีม
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้
โอ้
สุดยอดเลย
อันนี้รถใครเหรอป้าแตน
อันนี้คือเป็นรถในฝันของผม
นั่งแล้วครับ
รถในฝัน
ใช่ใช่
รถมาส่งป้า
รถในฝันของใครหลายคน แต่ของเราก็ยังอยู่ในฝันเหมือนเดิม
ใช่
แต่ว่าของค่อยบอกเจ้าแล้วบอก ค่อยของจริงแล้ว
ตรงนี้มันจะมีสลูปนะป้ายไหมเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
รูปก็คือแนวเบิ่งดาวไง
รูปนี่
เหรอ
อ่ะเปิด
อ๋อหลังคามันเปิดได้
ได้ป้า
อ๋อหลังคาเปิดได้
ดูดาว
ดูดาว
เปิดสลูปนะครับนี่
งั้นไปดูสิ
โอ้
ดูดาวได้จริงๆ
มีดาวจริงด้วยไหมน่ะ
ตะวันเลยได้
ของป้ามีดาวจริงไหมนะ
นี่อะไรข้างบนได้ด้วย
อันนี้ก็มีสลูปครับ
โอ้
ก็ได้
สุดยอดเลยอะ
โอ้โห
เน่งร้องว้าวเลยเน่งอ่ะ
เออผมชอบเองคือใจอยากได้ตรงเนี้ย
ฮะ
นี่เป็นข้างบน
ใจอยากได้
ใจอยากได้แต่เงินไม่พอ
แต่เงินไม่พอ
เอาสำรองไปก่อน
เนี่ยสุดยอดเลยอ่ะมันมีตรงเนี้ย
โอ้ยเน่งเอ้ยเน่งเอ้ยเพิ่มอีกนิดเดียวเน่ง
โอ้ไม่ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
ได้ขึ้นได้ครับ
อยากจะบอกว่านะคะ ขอเถอะค่ะทุกคนขอเถอะ
ขอเถอะ
ขออะไร
ขอวันที่หนึ่ง
ความหวัง
ลูกเจ้าแม่รู้ใจเลย
โอ้ย
ดักทางป้าถูกเลยเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอรางวัล